หลังที่เราอยู่ทางใต้กันมาเยอะแล้วเพราะลอนดอนนี่อยู่ทางใต้นะครับทีนี้ไปแอวอีสานกันบ้างนะครับก็คือบ้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับเกมนี้พวกเขาจะเจอกับอาร์เซนอลนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่
ครับ อืม ครับ
เสียประตูยาก
ครับ
นะครับเหนียวแน่นนะฮะสำหรับอาร์เซนอลแต่ว่าเกมล่าสุดก็ต้องบอกว่าเพิ่งเอาตัวรอดมาได้ในบ้าน
อืม แม่
ในการตีเสมอซิตี้
ไล่ตีเสมอแล้วจังหวะเปลี่ยนตัวสำคัญแล้วกลับมาอีกครั้งเนื้อการเปลี่ยนตัวลงไป
นี่แหละเดี๋ยวเราต้องคุยตรงนี้เลย
ครับ
สองทีมเนี่ยมีความเหมือนกันนั่นก็คือการได้ไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ในขนาดทีมที่แนวลึกดิ่งลงมาเนี่ยโอ้โห
อืม
อาร์เซนอลนี่แน่นปักเลยส่วนนิวคาสเซิลเนี่ย
ใจหายใช้คำว่าใจหายเอ็ดดี้ฮาวเองการเสียอีซักหน้าเป้านะแนวทางการเล่นต้องมาปรับใหม่หมดเลยฮะ
<laughs> ผมรู้สึกว่า เขาไปให้ความสำคัญ กับ การ defense เพื่อการเก็บอีซักไว้ให้ได้จนลืมมองหลายๆเรื่องไป
อา ใช่ครับ
อย่างน่าเสียดาย
คือต้องยอมรับว่าเอ็ดดี้ฮาวเองประสบการณ์ตรงนี้มันเป็นช่วงรอยต่อที่สำคัญว่าทีมมันผลงานดีจากฤดูกาลที่ผ่านมาเพราะว่าหน้าเป้าพึ่งพาได้
เห็นใจแกเหมือนกันแต่ว่าสถานการณ์โค้ชหลายคนที่พูดอย่างอนุชาเองก็บอกว่า
ใช่ ครับ
ถ้าเราจะต้องมีใครไม่อยู่กับทีมอ่ะก็ขายไปดิ
อืม
จบไปเลย
ใช่มันเป็นบทพิสูจน์การทำงานของโค้ชอย่างหนึ่งนะครับเกมล่าสุดเสมอบอร์นมัธ
ครับ
0-0 โอ้โหใช้โอกาสได้แบบแม่มีโอกาสยิง คือเป็นเกมที่อึดอัดจน บอร์นมัธดูเหนือกว่า4ครั้งโอกาสยิงเข้ากรอบครั้งเดียว
จริงโค้ชจนจริงเรื่องนี้นะครับแล้วก็นิกดูแล้วเนี่ย <coughs> โดน sandwich block ฮะ
ครับ
นะครับโดน double team บ่อยมากสำหรับนิกวอเตอร์เมอร์เดอร์นะครับ
ครับ
ถ้าเราเห็นแบบนี้เนี่ยขนาดทีมมันเห็นง่ายไปไหมโค้ชจุนมันไม่เพียงพอป่ะคือเราเห็นนิวคาสเซิลมาอย่างเงี้ยโอเคทุกทีมมันควรมี11ตัวจริง
ครับ อา
แต่ถ้ามันไม่มีตัวที่คอยปรับ แล้วก็เส้นทางวิธีการต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้มีปัญหาเหมือนกัน
ครับ คือเมื่อไหร่เรานึกถึงนิวคาสเซิลเราจะมองภาพว่านาโตโตนาลี่เอง
บรูโน่กิมาไล
นะไอ้เจ้า คาบูโน่กิมมาไรแล้วก็ตรงกลางโชลิงตอน3คนเนี่ย
โชลินตอน <laughs>
จะเป็นทำให้เกมมันดู ใช่นี่คือนิวคาสเซิล
ครับ
ยิ่งเล่นในบ้านอ่ะมันดูเป็นโอ้โหทะลุทะลวงตอนนี้ต้องเอากอร์ดอนไปเป็นหน้าเป้าบ้างในวันที่สถานการณ์อึดอัด
ครับ
บางครั้งตอนนี้บานเองจะใช้ไหมเอาต่ออย่างนี้ไหม หรือจะเอาเมอร์ฟี่ไปขนาบข้างข้างบน คือ option มันเลยหาความไม่แน่นอนของผู้เล่นที่จะได้รับโอกาส
กลายเป็นว่ามันข้างบนเนี่ยมันเยอะกว่าตรงกลางกันนะ
ใช่
แล้วตรงกลางจริงๆมันลงตัวแล้วล่ะแต่ว่าไม่สามารถจะใช้กลางเนี่ยบิดได้ทั้งฤดูกาลอ่ะ
อืม ใช่แล้วที่หายไป
มันโหลด
ผมก็เลยมองต่อว่าไอ้ที่มันหายไปอย่างลิมามันโตเองเนี่ยเคยสนุกนะตอนนี้ตัวเองต้องแบบดูเฉาๆดูไม่ใช่ลิมันโตที่เราเคยเห็น ปื๊ดป๊าด
ดูเหมือนว่าโค้ชจุ่นอะไรยังบอกว่าดูเหมือนห่วงหลังห่วงบ้าน
พะวงใช่เล่นเกมรับมากกว่าลุกอะที่เคยเป็นสไตล์ตัวเอง
แม่นะครับนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งแล้วถ้าเรามองแบบนี้นิกวอเตอร์มาเดอร์ฮะโค้ชจุนนะฮะที่ออกสตาร์ทได้ดี
ครับ ครับ อืม
นะฮะแล้วก็มีหลายคนบอกว่าแหมมันน่าเสียดายควรจะได้ออกสตาร์ทเริ่มต้นตั้งแต่เกมแชมเปี้ยนลีก
ครับ
นัดที่แล้วเจองานนอกบ้านกระแทกซ้ายทีขวาที
ประสบการณ์ อย่าลืมนะเขายังวัยที่ยังต้องเรียนรู้กับคนรอบข้างก่อนอย่าไปหวังพึ่งแล้วความกดดันไปอยู่ที่เขา
ครับ จริง
เขายังไม่สามารถแบกความกดดันที่มาเปรียบเทียบกับอีซัก
ใช่
คือทุกคนมองว่านี่คือหน้าเป้าที่มาแทนอีซักยังไม่ใช่เขาคือเบอร์ 10คนหนึ่งที่เป็นตัวสอด
ไม่ใช่นะครับ ยัง
box to box ได้
นี่แหละอันเนี้ยสำคัญมากเพราะว่าตัวของนิกเองเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ว่าเป็นพวกผลิตสกอร์
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เพชฌฆาต
แต่เป็น ใช่ฮะเป็นคนที่พร้อมที่จะให้ทุกคนเนี่ยเล่นร่วม
ชงใช่ชงให้เขาหน่อย
และผลิต
แต่เขายังมีทีเด็ดที่ขาดอย่าไปหวังอย่างนั้นไม่ใช่เบอร์9ที่เป็นเบอร์9จ๋า
ร่วมกันผลิต นี่แหละครับเนี่ยสำคัญนะครับด้วยการที่เราบอกว่าเราพูดถึงเรื่องของกองหน้าเนี่ย
ครับ
second striker เราใช้คำนี้บ่อยมากกับเด็กๆที่ถูกขายไปจากบุนเดสลีกา
ใช่ฮะ มันคือ
หนึ่งในนั้นอย่างก็คือเบนจามินเซสโก้อย่างเงี้ยนะครับซึ่งเซสโก้ตอนนี้เขายังยิงไม่ได้นิกเนี่ยเหมือนปลดล็อกตัวเองได้
ครับมาเร็วแต่มันยังไม่นิ่งพอ
นะครับ
ให้เวลากับการที่ระบบแข็ง
ครับ
ถ้าระบบแข็งเขาไปได้
งานใหญ่นะฮะ
ใช่ครับ
งานใหญ่จริงๆนะฮะสำหรับที่ต้องเล่นนี้แล้วงานเนี้ยต้องมาเจอกับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับซึ่งเราเห็นแล้วว่าในเกมที่แล้วเนี่ยอาร์เตต้า
โอ้โห อืม
ครึ่งหลัง เดินออกมาได้อย่างสง่าผ่าเผยเลย
ครับ
ถอดเสื้อคลุมแห่งความกลัว ทิ้งไป
ครับ
นะครับ จากเดิมที่เคยมีปัญหาเรื่องปอด เอ๊ะพอโดนไปแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนได้นี่ว่า
แหมหลังจากเลิกบุหรี่ไฟฟ้า
ใช่ปอดดีขึ้น
ปอดจะไม่ดีขึ้นใช่ครับ
จากสสส
คือสิ่งหนึ่งที่เรากำลังตั้งคำถามว่าอาร์เตต้าเองเกมที่เล่นกับซิตี้อ่ะ <coughs> มันมี
ครับ
ความเป็นอาร์เตต้า กล้าได้กล้าเสีย
นะ เป็นอาร์เตต้าที่หลายคนรู้จักก่อนหน้านี้
ครับ
ครึ่งหลังนะแต่ครึ่งแรกอะไรก็ไม่รู้
คือต้องยอมรับว่าซิตี้มาดีมาแบบมีวิธีการชัดเจนแล้วเนี่ยการขยับผู้เล่นคราวที่แล้วขยับก็ลงมายิงแล้วตกลงเป็นตัวเปลี่ยนตลอดดีกว่า
สองนัดแล้วนะ
2 นัดละ
สองนัดแล้วสำหรับทางกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับ
ครับ
ข้อหนึ่งโค้ชจุนมองว่า เอเบเรเซเอเซ่
ครับ
สตาร์ทเลยนะ ควรสตาร์ทเลยไหมนี่ไปสตาร์ทกลางสัปดาห์นั่นหมายความว่าเกมนี้จะได้สำรองใช่ไหมเนี่ย
ใช่เป็นตัวเลือกที่2เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เล่นในลีกครับคุณจะต้องเป็นทีมถ้า11ตัวแรกคุณจะต้องเป็นตัวเปลี่ยน ในลีก
นั่นหมายว่าโค้ชจุนมองว่าเอเซ่ยังไม่สามารถคืออาจจะมองตรงนี้ได้ไหมว่าอาร์เตต้าค่อยๆให้เล่นไปเรื่อยๆก่อนเพื่อเข้ากับทีมนี้
เหมือนโดนบังคับให้ไปเป็นเบอร์10อ่ะอย่าลืมว่าตรงนั้นอ่ะมันมีอย่าง เอเดกะไอเจ้าโอเดกาดแล้วก็มีทั้งไรท์ที่เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวลิงก์
โอเดกาด เดี๋ยวฮาแวตหายก่อนด้วยยังไม่หายมาก
คือภาพรวมเขากำลังเทียบว่าตกลงว่ายอคเลสเองเนี่ยเฮ้ย เอานะเขายังขุนไปได้ก
อืม อืม
็คือหน้าเป้าที่ใช้งานต่อเนื่องได้เลย
อืมแต่
ทอสซาฟอร์มดีอีก
ทอสซาวนั้นทำได้น่าสนใจแต่ข้อหนึ่งก็คืออาการบาดเจ็บ ของบูคาโยซาก้าที่เกิดขึ้นเราไม่รู้ว่าหนักแค่ไหนนะครับณเวลานี้
เพิ่งกลับมาแท้ๆครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยเกมกับซิตี้เนี่ยนนนี่มาดูเก้เล่นดีเป็นเครื่องหมายคำถามว่าเอ๊ะทำไมเปลี่ยนออกอ๋อเจ็บ
ใช่ฮะ ไม่สมบูรณ์อีก
โอ้ โห
แหมแล้วเจอทีมอย่างชวนทะเลาะ
เอ็นวารีครับคราวนี้
อ่ะถ้าถามว่า
ฝั่งนั้นเจอลิฟลาเมนโต้นะ
ใช่เป็นทีมหนึ่งที่นิวคาสเซิลที่เล่นเกมรับได้ดุดันการเสีย3ประตูแต่ก็ยิงได้แค่3ประตู
อืม ครับ
ในฤดูกาลนี้ก็แสดงว่าเขาเล่นระวังตัวมากกว่า
อืมอืม
ตรงข้ามกับอาร์เซนอลที่เป็นทีมหนึ่งที่เสียเกมป้องกันได้ดีที่สุดไม่เสียประตู
อืม คือเสียประตูเท่ากับพาเลสเสียน้อยนะครับสำหรับทางกันเนอร์แต่ข้อหนึ่งก็คือ
ใช่ครับ
ถ้าปลดพันธนาการบางอย่างออกไปอีกปลดกระดุมอีกสัก2 เม็ดเนี่ยอาร์เตต้าน่าจะเดือดกว่านี้นะ
พอ option
สำหรับขนาดทีมเลย
เกมรุกมันเยอะอ่ะมันก็เลยหาความชัดเจนใน11ตัวแรกที่จะใช้ในเกมรุกไม่เจอ
โอ้โหกลายเป็นไม่ดีอีก
อ่ะมันอึดอัดเพราะว่ามันเปรียบเทียบตลอดเวลาทำไมไม่เอาคนนี้เล่นคนนี้ทำไมไม่ใช้คนนี้ก่อนในสถานการณ์นี้ทำไมไม่เลือกคนนี้
อ๋อ เออ ครับ เออ
แต่บทสุดท้ายอ่ะคุณมีตัวเปลี่ยนที่ดีแล้วหนึ่งนะมาร์ติเนลลี่นะอ่ะคุณกำลังจะเลือก
อืม ฮะ
partner ที่ดีที่สุด3คนทั้งบนมา
อืม
หาใครเอาใครจะใช้ใครใช้ให้ตลอดเลย
อืม อืม
เพราะตอนนี้โครงสร้าง11ตัวแรกแต่ละเกมอ่ะมันไม่นิ่ง
ครับ โอ้โหเอาล่ะนี่คือจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับทางทั้งสองทีมนะครับข้อหนึ่งก็คือ
ครับ
ปืนใหญ่
ครับ
โค้ชจุนยังมองว่า เขายังจะใช้ เหมือนที่เขาบอกเหมือนมิดฟิลด์ตัวรับ3คนเหมือนเดิมนะเมริโนไรซ์ซูบิเมนดี้
อ่า ครับ ครับ
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วการเล่นเนี่ยของทั้ง3คนมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นตัวรับทั้งหมดนะ
มันเป็นเบอร์8เลยแหละไม่ใช่เบอร์6 จ๋า
เป็นใช่ใช่
อ่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ได้แน่ๆคือแนวทางการเล่นรุกที่ดูสนุก
ฮะ ครับ
อาร์เซนอลดูสนุกขึ้น
อืม
แล้วก็ดูเกมเนี้ยมันเป็นเกมวัดกันระหว่างที่บอกว่าอาร์เตต้าเองแสดงศักยภาพเกมรุกที่เป็นทีมเยือนได้ขนาดไหน
ครับ นะฮะ เราดู head to head กันสำหรับคู่นี้นะครับโอ้โหคู่นี้เนี่ยเจอกัน
ครับ
ดูนิวคาสเซิลนะครับซึ่งปีที่แล้วนิวคาสเซิลในขี่อาร์เซนอลตกรอบรองชนะเลิศ
โอ้โห ครับ
คาราบาวครับ แล้วเล่นในบ้าน บ้านใครบ้านมันเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ แล้วตอนนี้บ้านอาร์เซนอลต้องไปเยือนบ้าน <laughs> นิวคาสเซิลนะ
ใช่ครับโอ้โห
สถิตินิวชนะ3 นะอาร์เซนอลชนะ2ไม่เคยเสมอกันใน5นัดหลังครับ
สิ่งที่น่าดูมากท่านผู้ชมครับในเกมนี้คือมิดฟิลด์
ครับ
นะฮะของทั้งสองทีมนะครับ
ครับ
คือเจ้าบ้านรู้เลยมาอย่างเงี้ย
ใช่ มาแน่
แต่ทีมเยือนไม่รู้ครับว่าจะเล่นยังไง
ใช่ฮะ การ analyze ยากหน่อยฮะ
นะโหโค้ชจุนมองว่าถ้าเป็นแบบนี้เราเห็น มิดฟิลด์ชนมิดฟิลด์
ครับ
จะๆเลยแต่พอไปดูที่กระบวนการหลังบ้านเนี่ยตัวสำรองที่อยู่อาร์เซนอลเป็นต่อบานเลย
อืม ใช่ครับโอ้โฮตัวเลือก option 2เยอะกว่าครับแล้วก็ดูเปลี่ยนสถานการณ์เกมได้ทันที
แต่ที่นี่คือไทน์ไซด์ซึ่งเสียงเชียร์แน่นไปหมดเลยที่เซนต์เจมส์พาร์ค
แต่ช่วงเวลาที่เอ็ดดี้ฮาวเองความมั่นใจมันยังไม่สุ่มเสี่ยงที่แบบยังไม่ได้สามารถพลิกสถานการณ์ได้ตลอดเวลา อย่างเกมล่าสุดที่บอกเสมอ 0-0 เนี่ย
วันนั้นไม่ดีอึดอัด
ใช่ครับ
นิกวอเตอร์มาเดอร์ที่จะชนกับทางเยอร์เกเลสโค้ชจุนว่า2คนนี้มีสกอร์ไหม
อ่ะผมยังมองว่าหน้าเป้าอาจจะผลิตสกอร์ในเกมนี้ได้ทั้งคู่
โอ้โห
เป็นเกมที่บอกว่าไม่เสมอกันแน่แล้วเป็นเกมที่อาร์เซนอลเองจะต้องทำแต้มหลุดหายจากซิตี้ไป2แต้มเกมนี้ต้องพลาดอีกไม่ได้
จบเท่าไหร่ครับ
อาร์เซนอลบุกไปชนะได้ครับ 3-2 เอาเปิด
โอ้โห เดือดจริงๆ
สกอร์มาดุเลยฮะ
<laughs> โค้ชจุนเปิดมาดุเลยนะครับก็คือเจ้าบ้าน2นะครับ
ครับ
นิวคาสเซิล2
ครับ
อาร์เซนอล3 นะครับส่วนผมเนี่ยมองคล้ายโค้ชจุนเหมือนกันเพราะว่าเป็นการไปเยือน
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ด้วย เป็นการไปเยือนก็จริงแต่ว่าสำรองมันดีกว่า
ใช่ครับตัวเลือก
นะครับแล้วถ้าอาร์เตต้ากล้ากว่านี้ชนะแน่ลดสกอร์มานิดนึงนิวคาสเซิล1ฮะอาร์เซนอล2 นะครับ
อืม ครับยังชนะอยู่ฮะ
นะฮะเอ็กสกอร์นี่มันสลับฝั่งกันนะฮะปกติในผมจะต้องพวกยิงมโหฬาร
อา <chuckles> ดุดันกว่า